เก๋ Hi to Girl วันนี้เก๋จะพาไปทำผัดบุ้งไฟแดงคีโต ผัดผักบุ้งไฟแดงแบบคีโต พร้อมคำนวณสารอาหารให้ต่อจานในท้ายคลิปนะคะ ส่วนผสมและเครื่องปรุง ผักบุ้งสด น้ำมันมะกอก ซีอิ๊วขาว กระเทียมสด พริกชี้ฟ้า และน้ำมันหอย ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันมะกอกลงไป จากนั้นนำกระเทียมสับที่เตรียมไว้ใส่ตามลงไปนะคะ รอให้น้ำมันกับกระเทียมร้อนนะคะ ไปนำตะหลิวมาเลยค่ะ ผัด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 ชู่ชู่ชู่ไปเรื่อยๆนะคะ เพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยพริกชี้ฟ้า อุ้ยตอนนี้ละฉุนกันทั่วบ้านแล้วนะ ผักบุ้งมาเลยกระทะร้อนชู่ใส่ลงไปชา ชูชาชูชาปรุงรสด้วยน้ำมันหอยเอากวาดมันให้เรียบ เดี๋ยวมันจะไม่ครบสูตร หลังจากนั้นก็ไปต่อที่ซีอิ๊วขาวปรุงทุกอย่างจนครบนำตะหลิวมาผัดผัดสู้ ซา สู้ ซาพลิกไปพลิกมา เมื่อสุกได้ที่เตรียมจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลย หิวจะแย่อยู่แล้ว ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟตกแต่งให้สวยงาม นี่ถ้าเกิดมีโจ๊กไข่ขาวอีกสักถ้วยแล้วก็ อิ่มไม่รู้ลืมกันเลยทีเดียว ใครๆก็ติดใจ วู้น่ากินชะมัดเลยไปกินกันดีกว่าอ้ออย่าลืมนะท้ายคลิปน่ะมีคำนวณสารอาหารของจานนี้ให้ด้วยนะคะ เก๋ได้คำนวณสารอาหารสำหรับเมนูนี้เอาไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะหยิบข้อมูลสารอาหารนี้สำหรับไปคำนวณอาหารทั้งวันที่เพื่อนๆได้ทานนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ทานอาหารให้ครบ BMR แต่น้อยกว่าทีสนะคะ เพื่อนๆจะได้ลดน้ำหนักแบบมั่นคง และก็ยั่งยืนและได้ผลดีค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ